Hi สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ คลิปนี้เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำ background แบบเป็นเส้นหมุนประมาณนี้นะ มาดูว่ามันทำยังไง ไปดูกันเลย let's go โอเคฮะ step แรกผมก็สร้าง composition เนาะ เราก็สร้างโปรเจกต์ไฟล์ของเราขึ้นมานะ โอเค จากนั้นที่มาที่ layer นะครับ แล้วเราก็ new เลือกที่ shape layer นะ จากนั้นเนี่ยเราไปที่เครื่องมือสร้าง shape นะฮะ เลือกเป็นดาวนะ ดับเบิลคลิกดาวไปเลยฮะ โอเค เปลี่ยนสีซะหน่อยเป็นสีขาว โอเคครับ จากนั้นเนี่ยเรามาที่ layer นะ แล้วก็มาที่ content ของ layer นี้นะฮะ ส่วนตรงนี้เนี่ยเราสามารถปรับแต่งได้เองนะ ลองปรับค่าตามนี้ดูนะครับ ผมอาจจะพูดไม่ได้ละเอียดนะครับ ลองปรับค่าดู เดี๋ยวลองปรับตามนี้นะฮะ เราก็จะทำรูปทรงประมาณนี้นะฮะ ค่าเราก็ตั้งค่าประมาณนี้นะ ต่อมาเนี่ยให้เรามาที่ rotation นะครับ และเรากด alternate ค้างไว้นะ เราจะทำให้มันหมุนอัตโนมัติไปเรื่อยๆนะครับ โดยการที่พิมพ์ว่า time แล้วก็เครื่องหมายดอกจันนะ แล้วเราก็ใส่ประมาณ 20 อ่ะ ให้มันวิ่งประมาณ 20 โอเค เราก็จะได้ประมาณนี้ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้า คลิปนี้มาเร็วมากเลย Let's go.